แซ่บ น้ำซุปบ่ได้ปรุงหยังเลยพี่น้อง ใส่แค่ซีอิ๊วขาว กินบ่หมดดอกเด้อเนี่ย เก็บไปกินรอบดึกอีก นางขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยเด้อค่ะเด้อ <laughs> ช่องของอีนางก็บ่มีหยังมากมายเนาะค่ะ จั่งซี้แหละ <laughs> ถ่ายทอดชีวิตเจ้าของ อยู่เมืองนอกพี่น้อง ดิ้นรนมันทุกทางเนาะค่ะ มีผัวฝรั่งก็จริง แต่ว่าจะไปรอหวังเอากับเขาก็บ่ได้ ฝรั่งบางคนก็ยาก ยากอีหลีพี่น้อง ก็ซอยเหลือเจ้าของได้ก็ซอยเหลือเจ้าของเนาะค่ะ ดิ้นรนเอาเอง เพราะว่าใช้เงินเจ้าของ บ่ว่าจะส่งทางบ้าน หรือว่าจะเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ จะซื้อของกินของใช้อยู่นี่หรือบ่ก็ หรืออยู่ไทย สะดวกกว่า อีหลีเด้ สะดวกกว่า แล้วก็สำบายใจกว่าเนาะค่ะ ก็พี่บางคนบอกว่า มักเบิ่งคลิปเว้ามากกว่า คลิปกินบ่ค่อยมักเบิ่งว่าซั่น <laughs> ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ อีนางก็เฮ็ดทั้งสองเนาะค่ะ เฮ็ดคลิปกินแหน่ คลิปเว้าแหน่ เพราะว่าคันว่าเฮ็ดคลิปเว้าอย่างเดียว อีนางก็บ่รู้ว่าสิเว้าเรื่องหยังนะพี่น้อง นึกออกบ่ <laughs> เดี๋ยวเว้าหลายก็จะไปเว้าถึงเรื่องคนอื่นอีก <laughs> อีหลีเด้อ มันบ่มีแนวเว้านะแหม บางทีเมื่อยๆ หลายๆ เนี่ย บ่ฮู้สิเว้าหยัง เว้าบ่ออก พี่น้องก็กิน กินอย่างเดียว ย้อนว่าอยากเฮ็ดคลิป ย้อนว่าจะเฮ็ดคลิปให้ได้ซุมื้อ บางมื้อก็เมื่อยๆ บ่มีแนวเว้าพี่น้อง ก็กิน กินอย่างเดียวเนาะค่ะ พอได้อัดคลิป ตอนแรกอะ ตอนแรกอีนางว่า สำหรับอีนางบ่จำเป็นที่จะต้องขับรถก็ได้ เพราะว่าอีนางยังบ่ทันอยากขับรถอยู่เมืองนอกนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอีนางเดินทางด้วยรถเมล์แล้วก็รถไฟจั่งซี้ อีนางซื้อตั๋วแค่ใบเดียว สำหรับเดือนหนึ่งขึ้นได้ทั้งรถไฟแล้วก็รถเมล์ แต่ว่ามันจะอยู่ในเฉพาะโซนนี้เด้ จากบ้านอีนางไปโวสแค่นี้ คันว่าสิเข้าไปในเมืองบาลาเกนก็ต้องซื้อใหม่ แต่ส่วนมากคันว่าอีนางสิไปบาลาเกนก็จะไปกับพ่อใหญ่จั่งซี้นะพี่น้อง อีนางก็เลยคิดว่า คันว่ามีรถจั่งซี้ จะรถเติมไฟหรือว่ารถเติมน้ำมันก็แล้วแต่ มันก็ต้องเสียเงินเติมไฟเติมรถเนาะ แล้วก็เสียเงินเปลี่ยนล้อหน้าหนาวหน้าร้อนอีกจั่งซี้นะพี่น้อง อีนางก็เลยว่าบ่อยาก ยังบ่อยากขับรถ ยังบ่อยากมีรถ แต่ว่าพออีนางได้เฮ็ดงาน แล้วเวลาเลิกงานของอีนาง คืออีนางเฮ็ดงานก็เมื่อยแล้ว นึกออกบ่ เมื่อยอาล้าขานี่แทบจะก้าวบ่ออก บ่อยากย่างอีกเลย แต่ว่าจะต้องไปรอรถไฟ รอรถไฟแล้วก็ต้องมารอรถเมล์ แล้วเนี่ย รถเมล์เข้าบ้านอีนางบ่มี คันว่าอีนางเลิกงาน 3 โมงครึ่ง แล้วเดินทางมาถึงดาแล แล้วรถเมล์บ่มีเข้าบ้านอีนางเนี่ย มันเป็นปัญหามากๆ เลย พ่อใหญ่จะต้องออกไปรับทุกครั้ง คันว่าพ่อใหญ่บ่อยู่ อีนางสิเฮ็ดจั่งใด พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าขอเขาเลิกก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมง ก็คือก็ได้อยู่ แต่ว่าอีนางก็อยากได้เงินเพิ่มนะพี่น้อง นึกออกบ่ จะไปขอเขาเลิกซุมื้อเลย มันก็บ่แม่น แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ก็เลยคิดไปคิดมา จำเป็นที่จะต้องขับรถแล้วล่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าตอนตื่นไปเฮ็ดงานก็บ่ต้องแหกขี้ตาตื่นแต่เช้า แม่นบ่ล่ะ แล้วก็พอเลิกงานปุ๊บ เฮาก็ขับรถกลับบ้านเลย บ่ต้องไปรอต่อรถสองต่อสามต่อพี่น้อง อีหลี <laughs> ตอนเนี้ยความคิดเปลี่ยนแล้วว่า จะต้องขับรถแล้วล่ะ แต่ว่ายังบ่แม่นตอนนี้ดอก เพราะว่างานอีนางก็ยังบ่คงที่ เพราะว่ายังเป็นตัวสแปร์เขาอยู่เลยเนาะค่ะ แล้วก็ยังเรียนภาษาบ่จบ อีนางย้านแบบว่าไปฟังครูฝึกขับรถบ่ออกจั่งซี้แหละพี่น้อง แต่อีนางก็พอมีพื้นฐานขับรถอยู่เนาะค่ะ อีนางบ่ได้ติดหรูอีหยัง แต่จำเป็นจะต้องมีรถ อีนางจำเป็นจะต้องมีรถ คันว่าอีนางกับพ่อใหญ่อยู่บ้านหลังนี้ต่อ เพราะว่าอีนางเบิ่งพ่อใหญ่แล้วเพิ่นบ่อยากย้าย เพิ่นอยากอยู่ตรงนี้ เพราะว่าหยัง หนึ่งมีเรือ ลาวจะขับเรือออกขับเรือไปตกปลายามใดก็ได้ เวลาลาวว่างลาวก็จะยืนตกปลา สอง ลาวได้ขึ้นเขาไปตัดไม้กับลูกลาว หรือบ่ก็ลาวไปคนเดียวยามลาวเบื่อๆ จั่งซี้นะพี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่แล้วเพิ่นบ่อยากออกจากตรงนี้ดอกจั่งซี้นะ อีนางบ่ได้เปิดไฟตรงนี้ อันมันเริ่มมืดแล้ว เพราะว่าคันว่าเปิดไฟ ไฟมันเป็นสีส้มพี่น้อง นั่นล่ะ อีนางก็บ่ไหวที่จะต้องแหกขี้ตาตื่นแต่เช้า ไปรอรถเมล์ รอรถเมล์ ไปรอรถไฟอีก พอเลิกงานปุ๊บ พอเลิกงานเมื่อยๆ ก็ขึ้นรถไฟมารอรถเมล์อีก แถมบ่มีรถเมล์เข้าบ้านอีกจั่งซี้นะพี่น้อง รถที่นางตั้งเป้าหมายเอาไว้นะ บ่แม่นรถเลิศหรูอีหยังพี่น้อง เป็นรถไฟฟ้าคันน้อยๆ ผู้ใดอยู่นอร์เวย์ก็น่าจะเคยเห็นเนาะ คันน้อยๆ นะพี่น้อง คันน้อยๆ นั่งสองคนก็เบียดๆ กัน <laughs> ราคาอยู่แค่ 40,000 50,000 เนาะค่ะ อีนางเคยเข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตมือสองน่ะ 20,000 30,000 ก็มี แต่ว่าสภาพมันก็บ่ค่อยดีอะนะ มือหนึ่งก็บ่ถึงแสนดอก แต่ว่าบางยี่ห้อออกมาใหม่ก็น่าจะถึงอยู่ค่ะ อีนางก็เบิ่งอยู่ 40,000 50,000 แค่นี้แหละ เป็นรถไฟ รถชาร์จไฟ คันน้อยๆ พอแค่ให้ได้ขี่จากบ้านไปเฮ็ดงานแค่นั้นก็พอพี่น้องเนาะค่ะ ส่วนแบตที่ชาร์จอันนั้นก็ได้บ่โดนดอก ได้บ่โดนดอกพี่น้อง ก็อาศัยแค่ขับแบบว่าบริเวณใกล้ๆ แค่นั้นแหละ นั่นแหละค่ะ อีนางจะเอาแบบนั้นเนาะค่ะ มันบ่แพง อิ่มแล้วจ้ะ เดี๋ยวเก็บไปกินตอนดึกอีก นางเชื่อว่า คันว่าอีนางได้เฮ็ดงานโรงแรมนี่บ่อยๆ นะ นางผอมแน่นอน หุ่นดี แต่ว่า <laughs> อีนางเบิดพลังงานไปเท่าใด อีนางก็กินเติมไปเท่านั้น <laughs> บ่ผอมดอก อีหลีเด้ พอพักเบรกปุ๊บนะ พนักงานเขาจะไปกินอาหารกันแม่นบ่ นางตักเต็มที่แล้วบ่เกรงใจไผด้วย หิวเนาะ <laughs> ตักเต็มจานเลย <laughs> พอกินข้าวเสร็จปุ๊บ มีแฮงทำงานบัดนี้เนี่ย แล่นโลด <laughs> ต้มใส่ผักหลายๆ เนี่ย บ่ต้องใส่น้ำตาลนะพี่น้อง หวาน กินไปกินมาสิเบิดบัดทีนี้ แซ่บแท้ปะ หมูมื้อนี้บ่ค่อยนุ่ม เพราะว่าบ่ได้หมัก ขี้คร้าน เป็นเมนูแบบว่า คิดปุ๊บเฮ็ดปั๊บจั่งซี้นะ <laughs> บ่มีเวลาหมัก เออ พอ ยังบ่เบิดดอก เก็บไว้กินตอนแลง งั้นตอนแลงว่าซั่น ตอนค่ำ ตอนนี้ก็แลงแล้วเนี่ย 6 โมง 6 โมงครึ่งแล้ว พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว อีนางภาวนาให้มื้ออื่นเขาโทรมา พี่น้อง ที่เขาบอกว่า คันว่ามื้ออื่นต้องการให้ซอย เขาจะโทรมาประมาณ 7 โมงเช้า ปกติอีนางสิบ่พกโทรศัพท์ขึ้นไปเวลาอีนางนอน นางนอนชั้นบน ชั้นบนเนาะ อีนางจะบ่พกโทรศัพท์ขึ้นไป เพราะว่ารำคาญ บางทีนอนๆ อยู่เสียงติ๊งติ๊งจั่งซี้ ปิดเสียงเด้ ปิดเสียง แต่ว่าพอเวลาข้อความหรืออิหยังเข้ามันจะสั่น <laughs> ปิดเสียงแล้วมันสั่นน่ะพี่น้อง เอาวางไว้ตรงโต๊ะไม้ ข้างที่นอน สั่นก็ตื่น เฮาก็สะดุ้งตื่นจั่งซี้พี่น้อง รำคาญ ขนาดพ่อใหญ่เอาขึ้นไป นางยังด่าเนาะ นางยังว่าเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นจะต้องเอาขึ้นไปเสมอ จักติดธุระอิหยังของลาวบ่รู้ ลาวต้องเอาขึ้นไปทุกมื้อ ลืม คันว่าขึ้นไปนอนแล้ว ยามใดนึกขึ้นได้ว่าลืมโทรศัพท์ต้องลงมาเอาเด้ พ่อใหญ่ก็ได้ อีหลีเด้อ นางจะบ่เอาโทรศัพท์ขึ้นไปนำ เพราะว่านางให้ความสำคัญกับการนอนมากๆ เนาะ อีหลี คันว่าอีนางนอนเนี่ย ผู้ใดมากวนให้ตื่นก็ซ่าง โมโหใส่โลด <laughs> หรือว่ามีหยังมากวนบ่ให้อีนาง ให้อีนางนอนบ่หลับเนี่ย ของขึ้นคือกันเนี่ย ของขึ้นเลย <laughs> อีหลี ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ มาทักทายพี่ๆน้องๆค่ะ มื้อนี้ได้เฮ็ดคลิปเดียวพี่น้อง มื้อนี้มีคลิปเดียว เมื่อย บ่มีแฮง บ่ฮู้เฮ็ดหยังด้วย ก็มีแต่คลิปกินนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ที่ทำงานอีนางสิบ่ถ่ายคลิป บ่ถ่ายคลิป บ่ถ่ายหยังเลยเนาะค่ะ เพราะว่าอีนางก็ระวังตัวเจ้าของ แล้วก็เซฟไว้นำ ที่อีนางมาพูด มาเล่าการเฮ็ดงานอยู่ YouTube เนี่ยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ <laughs> พี่น้อง นั่นล่ะ เพราะว่าอีนางก็เคยเห็นพี่เขาก็เฮ็ดกันหลายนะ มันก็บ่ได้ผิดอีหยังเนาะค่ะ แต่ว่าอีนางจะบ่ถ่ายคลิปในที่ทำงาน หรือว่าตอนนั่งกินข้าวพักเบรกอยู่ที่ทำงานเนาะค่ะ จะบ่ถ่ายเลยเนาะค่ะเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของอีนางเนาะค่ะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย